มั่นใจขึ้น
เออนะครับ
แฟนก็ชอบ ความรักก็ดีขึ้น
อืม เรื่องใหญ่ไปเนี่ยมันมันช่วยอะไรกับพี่บ้าง
ครับ
มั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้น
เออนะครับ
แฟนก็ชอบ ความรักก็ดีขึ้น
อืม มีสองตา โอเค
วันนี้เลยมาขอจัดอีกสามสิบซีซี
นะครับก็คืออ่าถ้าทำไปแล้วใหญ่ขึ้นเนาะใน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 เรื่องของคู่รักมันก็ดีขึ้นใช่ไหมครับต้องบอกก่อนนะฮะตรงนี้ว่า
ครับครับ
บางคนน่ะมองว่าเรื่องของขนาดเนี่ยไม่มีไม่มีความจำเป็นในในชีวิตคู่นะฮะแต่แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะบางครั้งเนาะเขาก็คาดหวังว่า
ครับ
เรามีอะไรกันเนี่ยขอแบบถึงใจสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้เขาถึงได้ทุกครั้งอ่ะ
อืม อืม
happy
ใช่
อ่าชีวิตคู่ happy
เตียงไม่หักแน่นอน
ในความในความรู้สึก
เตะใช่เตียงไม่หักแน่นอนเพราะว่าเคยมีหลายคู่นะบอกบอกว่าอย่างแบบน้องอาร์มเนี่ยพี่ขนาดเล็กเนี่ย
ครับ
ไม่มั่นใจเลยเมียเลิกอ่ะเลิกเพราะขนาด
อืม
อ่ะ
อืมมันเป็น
ความคิดในใจผู้หญิง
ก็มี
มันเป็นความ
ใช่
เราต้องรู้หรอก
ภูมิใจของผู้ชายจริงๆนะ
ใช่ใช่เรื่องของขนาดนะครับ
อืม